พูดกับพวกนี้ลูกอ่ะ แต่เวลาพวกนี้มันสวดมนต์สวดพรก็อะหังสุขิโตโหมิ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เพื่อนร่วมแก่เจ็บตายทั้งหมดทั้งสิ้นอยู่นั่นแหละ แผ่เมตตาไป นกแก้วนกขุนทอง แต่ถ้าอยู่ในธรรมในวินัยไม่จำเป็นลูกต้องแสดงอากัปกิริยาที่ว่าแผ่เมตตา เมตตาในตัวเสร็จ ความสามัคคีในตัวเสร็จ สัพเพสัตตาในตัวเสร็จสรรพสัตว์ทั้งหลายรวมที่นั่นรวมที่ธรรมรวมที่วินัย เห็นไหมลูกกันถ้าพระรูปใดศีลบริสุทธิ์เรียกว่าศีลวิสุทธิ ความเมตตาก็อยู่นั่นความสามัคคีก็อยู่นั่นไม่จำเป็นต้องแผ่เมตตาเป็นคำพูดกำหนดที่ใจเป็นความเมตตาครอบทั้งกามโลกรูปโลกและอรูปโลก มีพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์เป็นต้น เห็นไหมลูกนั่น ไอ้พวกเรานี่มีแต่คำพูดลูกนั่น ไม่มีประโยชน์หรอกลูกนั่น เอาตัวเองให้ตลอดรอดฝั่งก่อนลูก ดีแล้วลูกที่ลูกถามธรรมนั่นนะพ่อก็พูดให้ฟัง พ่อพูดตามธรรมตามวินัยนะ พ่อไม่ได้พูดออกนอกธรรมนอกวินัย พ่อไม่ได้พูดเอาความนึกคิดหลวงปู่มาพูดมาเทศให้ลูกฟัง หลวงปู่เอาธรรมเอาวินัยเอาความสัตย์ความจริงมาเทศเลยมันง่ายดีนะ ถ้าเราพวกเรารวมตัวกันได้คนดีนี่ ก็จะเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นกองทัพธรรมที่ยิ่งใหญ่ได้อยู่นะลูก ทีนี้มันไม่มีผู้ที่จะ สู้เพื่อปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองปกป้องพระพุทธศาสนา ลูกก็เห็นนี่พระออกมาก็ทำลายศาสนาแล้ว มาจับจ่ายใช้สอยเงินทองแล้วมาขุดดินดาหญ้าแล้ว เวลาหลวงปู่หลวงตารูปนี้เอาธรรมเอาวินัยออกแสดงเพื่อต้องการความสามัคคีเพื่อต้องการความเมตตาต่อกันกับหัวเราะเยาะเย้ยถากถาง ว่าหลวงปู่เป็นพระผีบ้า พระจรจัดพระไม่มีบารมี พ่อรับหมดนั่นแหละลูก บิดามารดาหลวงปู่พากระทำมาก็คือพระพุทธเจ้า หลวงปู่ก็อยู่ตามนี้ ยอมเป็นพระจนๆยอมเป็นพระโง่โง่ยอมเป็นพระไม่มีลาภสักการะความสรรเสริญเยินยอใดๆนี่แหละลูก อยู่อย่างนี้ดีแล้ว เพราะพระพุทธเจ้าบัญญัติแล้ว ศาสนานี้ไม่ได้ตั้งเป็นเจ้าลัทธิเพื่อความยิ่งใหญ่อยากเด่นอยากดังเป็นเจ้าลัทธินั้นลัทธินี้เพื่อ ต้องการลาภสักการะความสรรเสริญเยินยอไม่ได้มีในพุทธศาสนา พระองค์ตั้งศาสนาขึ้นเพื่อให้ละโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะ ประหัตประหารโค่นอวิชชา โค่นตัณหาถอนตัณหา ไม่ให้จิตมันมีความอยาก ต้องการให้ตัณหามันสิ้น ต้องการให้กิเลสเปรตผีมันสิ้น นี้คือศาสนาพุทธสอนอย่างนี้ลูก ไม่ใช่เหมือนที่เราเห็นปัจจุบัน ลูกพอเข้าใจไหม มันก็พูดไปก็ได้แค่นั้นนะลูก มีแต่เขาพากันหัวเราะเยาะเย้ยถากถางเรานั่นแหละ เขาไม่ได้ใช่ว่าเขาเป็นมนุษย์ลูกนะ นั่นเขาเป็นพวกอัปปีพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอย แต่ใช้คำนี้มันก็สุภาพไปลูกนะ ต้องเรียกตามภาษาพวกไอ้กุ้ยมันฟังได้ว่าไอ้พวกชิงหมาเกิด พอเข้าใจไหมลูก <laughs> นั่นแหละเป็นอย่างนั้นสาธุลูก เพราะเราก็รวมตัวกันลูก รวมตัวกันที่ธรรมที่วินัย สร้างคุณงามความดี สามัคคีต่อกัน มีความเมตตาต่อกัน เป็นกลุ่มเป็นก้อนของพวกเราที่เป็นคนดี เป็นพระดี เป็นบาสกอุบาสิกาดี เพื่อเป็นลูกที่ดีของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ สืบสืบสืบไป ขอโมทนาลูกสาธุ